ถ้าพูดถึงรถกระบะที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ คงไม่มีใครไม่พูดถึงชื่อที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดๆ ในตอนนี้ Toyota Hilux Travo 4x4 ปี 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนเรียกกันว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตระกูล Hilux และตอนนี้ภาพหลุดชุดใหม่ที่เราเห็นบอกได้เลยว่า มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ อีกต่อไปแต่เป็นการยกระดับทั้งรูปลักษณ์ พละกำลังและความหรูหราที่ไม่เคยมีมาก่อนในสายกระบะของโตโยต้า ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นด้านหน้า คุณจะรู้สึกถึงความดุดันของดีไซน์ใหม่หมดจด กระจังหน้าแบบรังผึ้งทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ล้อมด้วยกรอบดำด้านเพิ่มความบึกบึนแต่ยังคงความหรูหราในแบบของโตโยต้า ไฟหน้าเลดแบบเรียวคมพร้อม Daytime Running Light ที่ดูเหมือนดวงตานักล่าบนถนนกันชนหน้าใหม่ดีไซน์ทรงสามเหลี่ยมเพิ่มความหนาแน่น แข็งแรงเหมือนรถพร้อมลุยทุกเส้นทางได้จริง ๆ ตัวถังด้านข้างเน้นเส้นสายแข็งแรง ชัดเจนสะท้อนภาพลักษณ์ของความอึดและแกร่งในแบบไฮลักซ์ที่หลายคนชื่นชอบ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มมิติให้ตัวรถดูมั่นคงและสปอร์ตยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังมีการออกแบบใหม่หมดเช่นกัน ไฟท้ายเลดแบบแนวตั้งดีไซน์เฉียบแผ่นป้ายโตโยต้าขนาดใหญ่กลางฝาท้ายดูโดดเด่นมีเอกลักษณ์ในแบบที่เราไม่ค่อยเห็นในรุ่นก่อนๆและสิ่งที่น่าสนใจคือวัสดุและผิวสัมผัสภายนอกได้รับการปรับปรุงให้ทนทานขึ้นแต่ยังดูพรีเมียมเหมือนรถ SUV ระดับหรู มาถึงเรื่องเครื่องยนต์ Toyota Hilux Travo 4x4 รุ่นปี 2026 จะมาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรรุ่น ปรับจูนใหม่ให้แรงม้ามากกว่าเดิมประมาณ 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุดทะลุ 500 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นระดับเดียวกับรถกระบะสายแรงอย่าง Ford Ranger Wildtrak หรือ Isuzu D-Max V-Cross ได้สบายๆ แต่สิ่งที่ Toyota ทำได้ดีคือความสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดลูกใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและตอบสนองได้ฉับไวกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Travo ก็ได้รับการปรับปรุงให้ฉลาดขึ้น มีโหมดเลือกการขับขี่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตสำหรับทางเรียบ หรือโหมดออฟโรดสำหรับเส้นทางสมบุกสมบัน โดยเฉพาะระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ปรับทำงานอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่บนทางชันหรือดินโคลนมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้หลายคนตกตะลึง โตโยต้าปรับโฉมคอนโซลหน้าทั้งหมดให้ดูหรูขึ้นเหมือนรถ SUV พรีเมียมหน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่า 10 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยดีไซน์ใหม่มีปุ่มควบคุมครบ ฟังก์ชันแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้ที่ตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมระบบปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปและที่น่าชื่นชมคือโตโยต้าใส่ใจในเรื่องเสียงรบกวนมากขึ้น มีการบุวัสดุกันเสียงรอบห้องโดยสารทำให้เงียบขึ้นกว่าเดิมชัดเจน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกจุดที่โตโยต้าไม่ยอมแพ้ใคร Travo 4x4 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีคนเดินตัดหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar Cruise Control รวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพคมชัดระดับ HD นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางชันและขึ้นทางลาดชัน ที่จะทำให้การลุยในเส้นทางทุรกันดารง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น แม้จะเป็นมือใหม่ก็สามารถควบคุมรถได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับด้านราคาคาดการณ์ว่า Toyota Hilux Travo 4x4 ปี 2026 จะเปิดตัวในไทยในช่วงกลางปีหน้า โดยมีราคาประมาณเริ่มต้นที่ 1,200,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะถึง 1,600,000 บาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ตรงๆกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max V-Cross และ Nissan Navara Pro -CX แต่สิ่งที่ทำให้ Travo โดดเด่นกว่าใครคือ ภาพลักษณ์ที่โตโยต้าพยายามยกระดับให้มันกลายเป็นรถกระบะที่ดูทั้งแข็งแกร่งและหรูหราในคันเดียว คุณสามารถขับไปทำงานในเมืองได้โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถลุย หรือจะพาออกต่างจังหวัดขึ้นเขาลงหาดก็พร้อมทุกสถานการณ์ พูดง่ายๆ คือ Travo ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่เพื่อขนของ แต่เพื่อให้เป็นรถคู่ใจของชีวิตจริง ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและสไตล์ และถ้าพูดถึงชื่อไฮลักซ์ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 50 ปี Travo ก็เหมือนเป็นการต่อยอดให้ตำนานนี้ไปไกลยิ่งกว่าเดิม เมื่อคุณมองจากมุมไหนก็ตาม เส้นสายตัวถังที่แข็งแรงแต่หรูหรา เครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ประหยัด ภายในที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูง และมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน คุณจะรู้ทันทีว่านี่คือไฮลักซ์รุ่นที่เปลี่ยนทุกมุมมองของคำว่ารถกระบะ และนี่คือ Toyota Hilux Travo 4x4 ปี 2026 การกลับมาครั้งใหม่ของรถกระบะที่พร้อมจะนิยามคำว่า แกร่งหรูดูดีทุกเส้นทาง